ขออภัยนะเสียงหายไปคือ วันนี้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยรวมทั้งวันนี้นะครับเราก็ได้มาเห็นนะว่าอานาปานสติ จูงเราไปเห็นภาวะทางกายทางใจนะหรือที่เราเรียก กันแบบจำแนกธรรมนะว่าส่วนของกายส่วนของเวทนาส่วนของจิตส่วนของธรรมนะกายก็เช่นลมหายใจเวทนาก็ตอนที่เกิดปิติสุขนะแล้วก็ไม่มีความคิดไม่มีความฟุ้งซ่านแผ่วผ่านเข้ามาเห็นแต่ปิติสุขล้วนๆอันนั้นเนี่ยที่พระพุทธเจ้าจำแนกไว้ว่าเป็นเวทนานะครับในอานาปานสติสูตรนะส่วนภาวะของจิตมันปรากฏให้เห็นชัดๆก็ตอนที่มีความตั้งมั่นผุดขึ้นนะพอเห็นปิติสุขไปนานๆเข้าเนี่ยแล้วใจไม่ไปไหนนะจิตมันก็เกิดความตั้งมั่นขึ้นมาเองส่วนภาวะธรรมก็คือภาวะที่มันต้องไปบวกกับความเป็นสัมมาทิฏฐินะคือเราพิจารณาว่า ไอ้ที่กำลังปรากฏอยู่เนี่ยปรากฏแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปนะหายไปแล้วเดี๋ยวมันก็มาปรากฏใหม่นะอย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็นความฟุ้งซ่านก็ดีจะเป็นลักษณะของลมหายใจที่ต้องเข้าแล้วออกไปนะเป็นคนละสายกันนะหรือว่าพอหยุดไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องเข้ามาใหม่นะอะไรอะไรที่กำลังแสดงอยู่ในอานาปานสติเนี่ยนะสมาธิอานาปานสติเนี่ยมันล้วนแล้วแต่ เป็นไปเพื่อที่จะให้เห็นว่าทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เที่ยงนะแล้วก็ไม่ควรที่จะเอากิเลส ไป ยึดไปแปะไปคาดหมายว่าสภาวะทางกายทางใจเนี่ยนะควรจะเป็นของเราควรจะเป็นตัวเราหรือว่าเป็นตัวเขา ถ้าหากว่ามาถึงตรงนี้นะเราก็ นี่ เราก็จะสามารถที่ จะพิจารณาธรรม นะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะที่ตรัสแสดงไว้ เริ่มต้นขึ้นมานะเราเข้าที่วิเวกอย่างอันนี้ก็คือมานั่งขอตั้งหลังตรงนะครับแล้วก็ฟังเสียงสตินี้ก็ทำให้เกิดจิตวิเวกแทนที่จะไปเข้าถ้ำหรือว่า ไปอยู่ชายทะเลหรือว่าบนเขาอะไรแบบนั้นนะคือพูดง่ายๆว่าเสียงสติไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าทำให้จิตของเราเข้าที่วิเวกเท่านั้นส่วนที่เราจะ ต้องทำต่อเนี่ยมันมีนะครับก็คือมีสติรู้ลมหายใจเข้าออกนะแล้วก็พอรู้ไปเรื่อยๆนะเห็นว่าจิตเป็นผู้รู้กองลมทั้งปวงนะครับแล้วก็ทำให้กายสังขารระงับคือพูดง่ายๆว่ากายนิ่งไม่อยากกวัดแกว่งไม่อยากกระสับกระส่ายไม่อยากลุกไปไหนนะพอทำได้แบบนี้ก็เรียกว่ามีสมถะระดับหนึ่งแล้วแล้วเสร็จแล้วเราก็จะ รู้ว่าการหายใจเข้าออกอย่างมีสตินะทำให้เกิดปีติเพราะอะไรเพราะว่าจิตตวิเวกมันเกิดนะปีติอันเกิดแต่วิเวกนั่นแหละที่เรา จะ รู้ได้ว่ามันเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงให้เกิดความนิ่งให้เกิดความสงบนะ จากนั้น เราก็ จะเกิดไอ้ ภาวะตั้งมั่นขึ้นมาเป็นธรรมดามันมีความรู้สึกนะพอเห็นปิติสุขไปเรื่อยๆเนี่ยในที่สุดมีภาวะหนึ่งมันปรากฏขึ้นมาเป็นความตั้งมั่นอันนั้นแหละให้กำหนดรู้นะว่านั่นคือจิตนะแล้วก็จิตที่ตั้งมั่นจิตที่สามารถปลดเปลื้องตัวเองออกจากไอ้พันธะทั้งหลายได้เนี่ยมันคือจิตที่เราจะเอากันในอานาปานสติจากนั้นนะในหมวดธรรมเราพิจารณาความไม่เที่ยง เราเห็นว่า จิตที่คลายความยินดีนะมันสามารถที่จะคลายคืนกิเลสได้ เห็นอย่างนี้แล้วคราวนี้นะ มันจะไปถึงจุดหนึ่ง ที่มีความว่าง ว่างอย่างรู้และพร้อมทิ้ง ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าหากว่า เรา เจริญอานาปานสติมาจนกระทั่งถึงความรู้สึกว่าจิตมีความว่าง อย่างรู้นะว่างอย่างรู้ไม่ใช่ว่างเฉยๆนะมีความว่างอย่างรู้แล้วก็พร้อมทิ้งตรงนี้ ให้บอกตัวเองว่าเรามีความเหมาะควรที่จะพิจารณาธรรมในขั้นสุดยอดของอานาปานสติสูตรนะครับนั่นก็คือ เราจะ อาศัยอานาปานสติเป็นญาณ เป็นเครื่องพาไปสู่การบรรลุธรรมได้การบรรลุธรรมไม่ใช่การได้อะไรมา แต่คือการทิ้งอะไรที่ถืออยู่ทั้งหมดแบกอยู่ทั้งหมดเนี่ย นะ คืนให้กับความว่างเปล่าในธรรมชาติไป พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอานาปานสตินะ ที่ นำมาสู่การรู้การเห็นกายเวทนาจิตธรรมได้นี่ชื่อว่า เรากำลังบำเพ็ญสติปัฏฐานสี่ ให้บริบูรณ์ขึ้นให้เกิดขึ้น เมื่อสติปัฏฐานสี่นะคือการรู้การเห็นกายเวทนาจิตธรรมปรากฏชัดแล้วเราจะสามารถอาศัย ความ บริบูรณ์ความปรากฏชัดของสติปัฏฐานสี่นั้นไป เจริญโพชฌงค์7โพชฌงค์ทั้ง7ประการเนี่ยก็คือองค์ประกอบอันเป็นเครื่องตรัสรู้นั่นเอง นะ ใครอยากรู้ว่าตัวเองมาเข้าใกล้ การบรรลุมรรคผลแล้วหรือยัง คือถามตัวเองง่ายๆว่า เรามาถึงความใกล้ที่จะทิ้งอุปาทานว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวเป็นตนแล้วหรือยัง การว่างอย่างรู้และพร้อมทิ้งเนี่ยถ้าพูดกันแบบอาศัยประสบการณ์ทางใจ มันดูเหมือนง่ายๆมันดูเหมือนกับไม่มีอะไรซับซ้อนนะแต่ถ้าเราพูดแค่นี้เนี่ยมันไม่เป็นที่เข้าใจแล้วก็ไม่สามารถสืบศาสนามาเป็นพันๆปีได้ต้องแบบที่พระพุทธเจ้าท่าน ทำไว้เป็นแนวทางนะคือท่านตรัสแจกแจงเลยว่าไอ้ว่างอย่างรู้แล้วก็พร้อมทิ้งหน้าตามันเป็นยังไงนะ อันดับแรกเลยคือต้องมีสติจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตามนะต่อให้คุณตอนนี้ไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้หลับตาแล้ว หรือว่าจะ ลุกขึ้นเดินจงกรมหรือว่าจะนอนหรือว่าจะนั่งหรือว่าจะยืนอย่างไรก็ตามนะถ้าหากว่ามีสติเห็นกายอยู่ เห็นกายในกายหรือเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมนะอันนั้นถือว่ามีสติ อย่างเช่นเมื่อกี้นี้ที่คุณรู้สึกได้ว่าลมหายใจปรากฏชัด แล้วมีความรู้สึกถึงปิติสุขนะรู้สึกถึงจิตที่ตั้งมั่นนั่นน่ะเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่ง นะที่ เราจะอาศัยเป็นเครื่องระลึกนะเป็นเครื่องที่เป็นเครื่องตั้งของสติได้ถ้าหากว่าเกิดสติเป็นอัตโนมัติ แล้วก็มีจิตที่ตั้งมั่น อันนี้แหละที่ พระพุทธเจ้าท่านนับว่าสติสัมโพชฌงค์เกิดขึ้นแล้วอันนี้เป็นศัพท์ที่อาจจะหลายๆคนบอกโอ้มัน เป็นอะไรที่ต้องจดจำใหม่หรือเปล่านะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเรามีสภาวะมีประสบการณ์ตรงนะศัพท์พวกนี้ง่ายมาก นะมันจะเป็นเครื่องหมายมันจะเป็น ศัพท์ที่เรานึกถึงคำคำเดียวแล้วรู้เลยว่าเป็นประสบการณ์ตรงแบบไหนนะครับ จากการมีสติ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใดไม่ว่าจะลืมตาหรือหลับตานะถ้าหากว่า ส่วนของกายเวทนาหรือจิตหรือธรรมเนี่ยปรากฏต่อจิตแล้วเรานะไม่เผลอไม่หลง มีการพิจารณา ว่ามันไม่น่าเอามันไม่ใช่ตัวเรามันไม่ใช่ตัวเขามันไม่ใช่บุคคลมันไม่ใช่ใคร นี่อย่างนี้นะเรียกว่ามีองค์ธรรม ในการ พิจารณาธรรมที่เรียกว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ คือถ้ารู้อยู่เฉยๆรู้อยู่นิ่งๆอันนั้นเป็นแค่สมาธิเปล่าๆซึ่งมันจะไม่ทำให้เกิดการบรรลุธรรมใดๆขึ้นมา เราต้องรอพระพุทธเจ้านานมากนะกว่าที่พระองค์จะมาแนะแนวทางประทานแนวทาง ที่จะให้รู้ที่จะให้ดูเข้าไปในกายใจนี้ ว่ามันเป็นของหลอกมันเป็นหุ่นลวง มันเป็นเหยื่อล่อมันเป็นของแปลกปลอมมันเป็นของอื่น มันไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ตนของใครเลย นะเพื่อที่จะเห็นอย่างนั้นได้ต้องมีเบสิกอย่างดีนะคือเห็นกายชัดเห็นเวทนาชัดเห็นจิตชัดเห็นธรรมชัดจนกระทั่งสามารถน้อมมาพิจารณาได้แบบง่ายๆได้แบบชิวๆนะด้วยจิตที่มีความตั้งมั่นว่า ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ไอ้นั่นก็ไม่ใช่มันผ่านมาแล้วผ่านไปไม่เห็นมีอะไรเป็นตัวเราสักอย่าง นี่ตัวนี้แหละที่องค์ธรรมคือการพิจารณาธรรมปรากฏขึ้นนะธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ปรากฏขึ้น เห็นไหมเมื่อมีธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ได้มันเกิดความเพลิน เพลินที่จะดู เหมือนกับตอนที่คุณเพลินที่จะดูลมหายใจเข้าออกโดยไม่สนใจสิ่งอื่น การมีความเพียร การมีความต่อเนื่องหรือที่ บางทีเนี่ย ท่าน แปลไว้ในพระไตรปิฎกว่าคือการประคองไว้ ประคับประคองไว้ให้มันมีความต่อเนื่อง นะอันนี้ก็คือความเพียรที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าได้ชื่อว่าเป็นวิริยะสัมโพชฌงค์เห็นไหมมันต่อเนื่องกันมาเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยเราจะไปบอกว่ามีความเพียรแล้วเราก็จะอยู่ในโพชฌงค์ไม่ใช่นะมันต้องมีสติมันต้องมีการพิจารณาธรรมนำหน้ามาก่อน ที่จะเกิดความเพียรที่จะเกิดความเพลินนะที่จะ ทำให้ต่อเนื่องเมื่อทำให้ต่อเนื่องด้วยความเพลินสิ่งที่เกิดขึ้นนะจิตที่ไม่เอาอะไรมันย่อมเกิดปีติแต่เป็นปีติอีกแบบหนึ่งไม่ใช่ปีติในสมาธิที่เห็นลมหายใจเฉยๆ แต่เป็นปีติอันเกิดจากการเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่เที่ยงสิ่งนั้นย่อมไม่ใช่เราเป็นธรรมดา สิ่งใดสิ่งหนึ่งล่วงลับไปแล้วสิ่งนั้นไม่ใช่อัตตาแต่เป็นอนัตตาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ต้องประกอบประชุมกันด้วยเหตุปัจจัย แล้วพอเหตุปัจจัยมันดับไปผลลัพธ์ก็ดับหายตามไปด้วยเนี่ยตัวเนี้ยนะพอเกิดความ มี ความรู้สึกอิ่มใจมีความรู้สึกว่า พอใจ มีความรู้สึกว่า เนี่ยดีจังเลยที่เราเห็นอย่างนี้นะเห็นว่าไม่มีเรา เนี่ยจิตแบบนี้แหละที่มันจะเกิดปีติขึ้นมา เป็นความปีติในแบบที่เข้าใกล้กับ สิ่งที่เรียกว่าอุปธิวิเวกนะ มันเข้าใกล้กับการที่เราจะเลิกยึดเลิกถือให้มันหนักตอนยึดตอนถือปิติไม่เกิดแต่ตอนปล่อยตอนวางเนี่ยปิติเกิดอันนี้แหละที่เรียกว่าเป็นปิติสัมโพชฌงค์นะ จากนั้น นะหรือที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าเป็นปีติอันปราศจากอามิสนะ คือไม่มีเหยื่อล่อแต่มีแต่การทิ้งไป คนเนี่ยเข้าใจกันว่าการบรรลุมรรคผลนะคือการได้อะไรมาคือการเอาอะไรมาให้ตัวตนแต่จริงๆไม่ใช่มันคือการทิ้งตัวทิ้งตนออกไปต่างหาก ในการที่เรามีปิติในการทิ้งตัวทิ้งตนทิ้งอุปาทานว่าเป็นเรานี่แหละ ที่นะ มันจะนำไปสู่การเฉียดใกล้การบรรลุมรรคผล เห็นไหมอันนี้เรากำลังพูดถึงโพชฌงค์เรากำลังพูดถึงองค์ในการตรัสรู้นะครับในการพร้อมตรัสรู้ เมื่อมีปิตินานเข้ามันก็เกิดการสงัดกายสงัดใจคือไม่ใช่นั่งนิ่ง เป็นก้อนหินอยู่ทั้งวันไม่ใช่อย่างนั้นนะถึงแม้ว่าเราจะเดินเราก็เดินด้วยความรู้สึกสงัดทางกายคือมันไม่มีอาการที่ โลดเต้นเกินไปกว่า ความรู้สึกว่าเป็นการเคลื่อนไหวด้วยความสงบการเคลื่อนไหวด้วยความสงบเนี่ยมีการเคลื่อนไหวจริงแต่ว่าไม่เป็นไปเพื่อการกระโดดไม่เป็นไป เพื่อที่จะให้จิตมันกวัดแกว่งนะ ตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็น ความไม่กวัดแกว่งทางกายถึงแม้ว่าจะอยู่ในท่าเดินก็ตาม เมื่อปิตินะที่ปราศจากอามิสบริบูรณ์ขึ้น นะ ก็เป็นธรรมดาที่กายใจเนี่ยนะมันจะสงบระงับลง ไอ้ที่เรียกว่ากายสังขาร นะสงบระงับไม่กวัดแกว่งตอนที่เราทำกันได้ในอานาปานสติ มันก็คือตรงนี้แหละ มันไม่อยาก ที่จะให้กายเนี่ยนะไป รับใช้กิเลสไม่อยากให้เป็นไปในทางนะ เร่าร้อนทางกามหรือทางพยาบาท มันมีแต่ความรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นหุ่นให้ดูว่าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนนะมันเป็นแค่โพรงว่างมันเป็นแค่ที่อาศัยให้ระลึกรู้นะ อันนี้ตัวนี้แหละความสงัดกายความสงัดใจนี่แหละที่เรียกว่าปัสสัทธิ นะที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าเป็นปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ เมื่อความสงัดกายความสงัดใจปรากฏเต็ม จิตตั้งมั่นอีกแบบหนึ่งมันก็เกิดขึ้นคือไม่ใช่ตั้งมั่นแบบที่เป็นสมาธิในฌานแบบ อานาปานสติธรรมดาไม่ใช่รู้เห็นลมหายใจธรรมดาแต่เป็นสมาธิในแบบที่ เรารู้สึกเป็นปกติว่า เนี่ยสภาพทางกายเนี่ยทั้งหมดเลยหรือสภาพทางใจนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยมันไม่ใช่เรามันแค่ปรากฏแสดงให้เรารู้เป็นเครื่องระลึกนะชีวิตเราจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยจะเข้าไปอยู่ในโหมด รู้เฉยๆว่ามันไม่ใช่เรา ไอ้ตัวที่รู้เป็นปกติมีจิตตั้งมั่นรู้โดยไม่ต้องเพ่งไม่ต้องพยายามไม่ต้องฝืนนี่แหละที่เป็นสมาธิสัมโพชฌงค์นะ จากนั้น คือจริงๆแล้วสมาธิกับอุเบกขาเนี่ยมันมาด้วยกันนะสมาธิสัมโพชฌงค์เนี่ย มันเป็นที่ยืนมันเป็นที่ตั้งของอุเบกขาอีกแบบหนึ่งไม่ใช่อุเบกขาแบบเฉยเมยแต่เป็นอุเบกขาอันเกิดจากการว่างอย่างรู้ รู้ชัดว่ากายนี้ใจนี้มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะบางทีก็ไปอยู่ในชื่อเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณบ้างนะหรือเป็นอุเบกขาแบบ ที่ จะบอกว่าเป็นความวางเฉยในแบบที่พร้อมข้ามนะ สังขารุเบกขาญาณเนี่ยมันเฉียดใกล้นิดเดียวกับญาณข้ามโคตรนะคือมันเกือบจะรู้อยู่แล้วว่าจะเอาจิตเนี่ยออกจากการยึดมั่นถือมั่นได้ยังไง ยึดมั่นถือมั่นว่ากายใจเป็นตัวเป็นตนเนี่ยนะมันเฉียดอยู่นิดเดียว นี้พอ องค์ทั้ง7ของโพชฌงค์นี้เจริญขึ้นนะ ด้วยความมีวิเวก ด้วยความไม่มีราคะ นะแล้วก็อาศัยนิโรธคือความดับคือนิพพานอันมีอยู่ นะเป็นธรรมชาติมีอยู่จริง พอจิตโน้มน้อมไปเนี่ย ก็เกิดความรู้สึกขึ้นมารู้สึกขึ้นมาเองด้วยจิตที่มันมีความตั้งมั่นในแบบของโพชฌงค์นะไม่ใช่รู้สึกขึ้นมาแบบคิดๆนึกๆนะมันจะรู้สึกขึ้นมาว่าเนี่ย สภาพแบบนี้เนี่ยสภาพในโพชฌงค์เนี่ย องค์ตรัสรู้เนี่ยมันเป็นไปเพื่อ การทิ้งการพร้อมทิ้ง ไม่ใช่พร้อมเอาไม่ใช่พร้อมยึด ประเภทที่บอกเมื่อไหร่ฉันจะได้มรรคผลสักทีเนี่ยนะอันนั้นไม่ใกล้เลยนะ มันห่างไม่รู้กี่โยชน์เลยห่างไม่รู้กี่ขุมเลยแต่ถ้าหากว่า เรามีโพชฌงค์ที่เจริญขึ้น เต็มที่แล้วรู้สึกว่าพร้อมทิ้งอันนี้แหละ ที่มันเริ่มเข้าใกล้แล้วมันเริ่มเข้าใกล้ความจริงแล้ว ประเภทที่จะมีตัวตนมีหน้ามีตาเดี๋ยวฉันจะได้เป็นอริยบุคคลเนี่ยประเภทนั้นยังห่าง แต่ประเภทที่รู้สึกว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่ใครเลย กายนี้ใจนี้เป็นเครื่องระลึกให้รู้ว่ามันน่าทิ้งไม่ใช่น่าเอานี่ตัวนี้ที่เริ่มใกล้เคียงนี่ตัวนี้แหละ นะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อโพชฌงค์ทั้ง7เจริญขึ้นบริบูรณ์ ก็ถือได้ว่านะได้ชื่อว่าเป็นผู้บำเพ็ญวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้นั่นก็คือบรรลุมรรคผลนะตั้งแต่โสดาปัตติผลขึ้นไปจนถึงอรหัตผล ขั้นสุดท้ายเลยทีเดียว